ขอกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนเป็นอย่างสูงยิ่ง ขอคารวะ ครูและครูทุกๆท่านครับ เจริญธรรมสำนึกดีจิตอาสาทุกๆระดับ ตลอดจนผู้เข้าร่วม ส่งการบ้านครั้งนี้นะครับกับผมชื่อประพันธ์โพธิ์คำชื่อเล่นว่าเท่ ชื่อทางธรรมว่าใจถึงศีลกล้าจน ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบสาม ปีเป็นจิตอาสา จิตอาสาแพทย์วิถีธรรม ประจำ ไม่ใช่ประจำนะฮะ จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมสวนป่านาบุญหก ต่างประเทศประเทศสหรัฐอเมริกา มลรัฐเท็กซัสเมืองดัลลัส ครับ เป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรี และนักศึกษา แพทย์แผนไทยวิถีธรรมคำจุนโลก การบ้านที่จะส่งวันนี้ก็คือการบ้านเกี่ยวกับ จุลศีลข้อสอง เกี่ยวเนื่องไปกับ บททบทวนธรรมข้อข้อที่ยี่สิบเก้า ตอนที่สองตอน มีอริยศีลและไปจนตลอดจน อีกข้อหนึ่งที่เกี่ยวข้องก็คือข้อห้าสิบสี่ ซึ่งในวาระนี้เนี่ยเมื่อก่อนนี้ ก็ได้ปฏิบัติอย่าง กระพ้องกระแพ่งปฏิบัติบ้างไม่ปฏิบัติบ้างเกี่ยวกับ จะรับแต่ของที่เขาให้ต้องการแต่ของที่เขาให้แต่บางครั้งบางตอนเนี่ยมันก็มีกิเลสแทรกซ้อนเข้ามาแล้วตัวกิเลสทำให้เราเนี่ย เกิดเอ๊ะเอ๊ะ เกิดความไม่พอใจ แล้วก็ ชังในส่วนที่เขาไม่ให้ทิปเรา แต่ก็ ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาก่อนที่จะถึงวันเข้าพรรษาเนี่ยก็ได้ ทดสอบลองปฏิบัติบ้างเกี่ยวกับความชอบชังในการที่เขาจะให้ ทิปหรือไม่ให้ทิปแล้วก็ ต้องการแต่ของที่เขาให้จะรับแต่ของที่เขาให้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะบกพร่องบ้างไม่บกพร่องบ้างแต่นับแต่ตีนี้ไป ในช่วงเข้าพรรษาและตลอดไป เริ่มต้นจากในช่วงเข้าพรรษานี้ก็จะตั้งขออริยศีลว่า ถึงเขาจะให้ทิป เราก็พอใจ ในในการได้ทำงานครั้งนี้ ถึงเขาจะให้ทิปยังไงเราก็พึงพอใจแต่ไม่ ยินดีมากไปเกินกว่าที่เขาให้เราได้และสิ่งที่เขาให้เราได้ทิปเขาที่เขาเราได้ เราจะไม่ยินดีเกินออกนอกหน้าไป มากเกินไปกว่าที่กับพวกที่ไม่ให้ทิปถึงเขาจะให้ทิปหรือไม่ให้ทิปเราก็จะต้องขอขอบคุณเขาว่าเขา ให้โอกาสเรา ให้เรามีได้มีโอกาสในการที่ได้ทำงานเอา สินค้าหรือออเดอร์หรืออาหารเนี่ยมาส่งให้เขา เราก็พอใจในส่วนนี้ว่าเราได้มีโอกาสได้ทำงานให้เขาเราได้มีโอกาสให้เขาได้รับทานอาหารอย่างที่เขาต้องการจะทำ เขาจะให้หรือไม่ให้เราก็ยินดีและพอใจได้ และจะขอตั้งอริยศีลข้อนี้ตลอดไป ตลอดจนที่จะ มีอริยมีอริยศีลข้อข้ออื่นหรือว่าตัวศีลข้ออื่นที่จะทำเพิ่มเติมได้มากก็จะภาคเพียรพยายามทำให้ได้มากกว่าที่เราทำอยู่แล้วอยู่แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้มีโอกาสให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเพื่อน เพื่อนแล้วก็หมู่มิตรที่ทำให้เรามีกำลังใจในการที่จะตั้งอริยศีลในครั้งนี้และก็ขอขอบคุณทุกครูลูกและครูทุกๆท่านตลอดจนขอขอบพระคุณพ่อครู และ ท่านอาจารย์หมอเขียวดรใจใจเพชร ไอ้ดรใจเพชรกล้าจนเป็นอย่างยิ่งที่ทำให้ กระผมได้มีโอกาสได้เป็นจิตอาสาและก็เป็นส่วนหนึ่งของแพทย์วิถีธรรมเจริญธรรมครับ
โมทนาสาธุค่ะอาเท สาธุกับทุกการบำเพ็ญของอาเทด้วยนะคะ แล้วก็การมาตั้งศีลครั้งนี้เนาะรับแต่ของที่เขาให้ต้องการแต่ของที่เขาให้
ครับผม
โหเป็นเรื่องที่ดีค่ะอาเทออนอนุโมทนาด้วยนะคะ สาธุค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะอาเทก็เอาการบ้านมาส่งนะคะหลังจากตั้งศีลแล้วเกิด ปาฏิหาริย์อะไรบ้างนะคะ นำมาแบ่งปันนะคะอาเทค่ะ
ก็ ก็ปาฏิหาริย์เนี่ยนะฮะจากตั้งก่อนที่จะมาส่งการบ้านเนี่ยนะฮะก่อนที่จะมาส่งการบ้านเนี่ย เราก็มีความชื่นชื่นบาน สดชื่น จากการที่เราได้ส่งออเดอร์เพราะว่าเราได้ตั้งใจไว้แล้วว่าเราจะมาส่งอริยศีลข้อนี้แล้วก็มาขอตั้งตั้งอริยศีลข้อนี้แต่ ก่อนที่เราจะมาส่งการบ้านเนี่ยมันก็กดปรากฏการณ์ที่ทำให้เราเนี่ย สดชื่นเบิกบานแจ่มใสจาก ศีลข้อนี้ที่เราตั้งไว้ก็คือเราได้ลงมือปฏิบัติเนี่ยแล้วเราก็ขอบคุณเขามันก็ทำให้เราจิตใจเบิกบานแจ่มใส เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ย จะเรียนน้องออและทุกๆท่านว่า บางคนเนี่ยเขาให้ทิปเรามากเราก็ทั้งขอบคุณทั้งเซฮายใครอะไรกับเขาแต่ผู้ที่ให้ทิปน้อยหรือว่าไม่ให้ทิปเราเราก็จะขอบคุณบ้างไม่ขอบคุณบ้างแต่วันนี้เนี่ยถึงแม้ว่า เราเราไม่ได้เราไม่ได้เราไม่ได้ไปดูทิป แต่เราได้ปฏิบัติเพิ่มไปเราไม่สนใจดีกับหน้าตั๋วเราไม่สนใจดีกับหน้า paper เราไม่สนใจดีต่อออเดอร์นั้นอ่ะ เขาจะให้ทิปมาเท่าไหร่เพราะว่าส่วนนี้เราได้ปฏิบัติมาแล้วว่าเราจะไม่ใส่ใจเลยตรงนี้ว่าเขาลูกค้าเนี่ยเขาจะให้ทิปล่วงหน้ามาเท่าไหร่หรือว่าลูกค้าเนี่ยเราไปเจ้าเนี่ยแล้วแล้วทางร้านค้าเนี่ยเขาเขาบอกกับเราว่าเออคนนี้ให้ทิปคนนี้ไม่ให้ทิป คือคือเราได้ปฏิบัติมาเป็นอาทิตย์แล้วว่าเราไม่ใส่ใจเลย ไม่ใช่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์มาแล้วเนี่ยที่เราปฏิบัติล่วงหน้ามาแล้วเนี่ย เราก็ได้ปฏิบัติมาแล้วว่าเราจะไม่ใส่ใจเราจะไม่ดูทิปตรงหน้าตั๋วหน้าหน้าหน้ากระดาษหน้า paper อะไรเลย หรือหน้า credit card เลยไม่ใช่ไหมนะแต่เราจะไปส่งเลยแต่เพียงแต่ว่าในส่วนหนึ่งที่เรายังไม่ได้ทำก็คือว่า เรายังไม่ได้ขอบคุณกับผู้ที่ไม่ให้ทิปและยังไม่ได้ขอบคุณกับผู้ที่ให้ทิปน้อย แต่ทั้งที่ต่อไปเนี่ยแต่นี้ต่อไปเนี่ยเราจะปฏิบัติทุกๆท่านที่ส่งออเดอร์เราแล้วเราไปส่งออเดอร์เขาเนี่ยเราจะปฏิบัติเสมอกันอย่างทั่วหน้าว่าเขาจะให้ทิปหรือไม่ให้ทิปเพียงตัวส่วนนี้เพียงที่เราเพิ่มขึ้นมาที่จะกราบเรียนทุกท่านว่ามีความอิ่มเอิบเบิกบานแจ่มใสว่าเราได้ทำก่อนที่เราจะตั้งอริยศีล แล้วเราได้ทำไปแล้วแต่เป็นความมุ่งมั่นที่จะทำให้เรามีส่วนหนักแน่นเนี่ยจึงขอมาตั้งอริยศีลครับผม ขอบพระคุณครับ ท่านนี้ฮะน้องออน
อนุโมทนากับพี่เทด้วยค่ะ
ครับผม
ค่ะอาเทค่ะอนุโมทนาสาธุค่ะอาเท ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะดรนิดหน่อยเหมือนกับว่าคลื่นหลุดใช่ไหมคะ เหมือนอยู่ในรถนะคะ
ใช่ค่ะ อยู่ในรถนะคะ แต่ว่าไปซื้อเน็ตเพิ่มแล้วค่ะ น่าจะทำงานได้
อินเทอร์เน็ตหมดนะคะเจ้าค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
เชิญเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ ในช่วงนี้รู้สึกว่าพี่น้องของเราก็หมดแล้วนะคะยังไม่มีใครที่ยกมือนะคะในตอนนี้เป็นช่วงว่างอยู่ค่ะถ้าพี่น้องท่านใดสะดวกนะคะก็สามารถที่จะยกมือหรือว่าเราจะไปออกกำลังกายกันก่อนดีค่ะ
กำลังใจกันก่อนดีไหมคะ ค่ะมาชิ่งเราพี่น้องเตรียมความพร้อมกันด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ